ขึ้นอยู่กับพี่น้องชาวอำเภอจัตุรัสเท่านั้นแล้วอ่าก็ฝากกันแล้วกัน พี่น้องที่มาชมหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับ ทุกท่านมาก็ขอให้เตรียมความพร้อมนะครับทั้งร่างกายและจิตใจเพราะว่าเป็นหมอลำดังหมอลำเด่นหมอลำโด่งดังของ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคน วันนี้ที่บ้านแม่ก้อยมีงานจ้า เป็นงานงิ้วงานศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ เป็นงานฟรีตลอดเลยค่ะ คือสี่วันสี่คืน มีคณะหมอรำ อย่างวันนี้นะคะ เป็นวันแรกที่แม่ก้อยมานะคะ วันนี้เป็นคณะหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ส่วนวันที่สองนะคะ ก็จะเป็นตรงกับวันที่สิบนะคะ วันที่สิบก็จะเป็นหมอรำขวัญใจแฟน วันที่สิบเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นอีสานนครศิลป์ วันที่สิบสองจะเป็นปฐมบันเทิงศิลป์จ้า อ้าวแม่ก้อยขาแล้วบ้านแม่ก้อยอยู่ที่ไหนนะคะ บ้านแม่ก้อยอยู่ที่อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ ส่วนบริเวณที่เพื่อนๆเห็นนี่นะ เป็นสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลจัตุรัสบ้านกอก ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ เรียกง่ายๆว่าเป็นงานหลวงพ่อบรรเทาค่ะ คือจัดทุกปี ปีละครั้งค่ะ อย่างปีนี้นะ ตรงกลางก็จะจัดเป็นลานกิจกรรม เป็นเวทีคอนเสิร์ตต่างๆค่ะ ส่วนอาหารนะคะ ก็จะอยู่โซนรอบๆทั้งหมดเลยค่ะ ก็ถือว่าจัดได้ดีมากเลยค่ะ ตรงกลางนี่ก็โล่งมากเลยค่ะ ที่เห็นนี้ก็เป็นวันแรกค่ะ แม่ก้อยก็มาดูหมอลำรัตนศิลป์นะคะวันนี้ โอ้โห เวทีใหญ่อลังการมากๆค่ะทุกคน วันนี้ก็ถือว่าแม่ก้อยพาเพื่อนๆนะ มาเที่ยวงานงิ้วบ้านแม่ก้อยกันนะคะ ใครอยู่ที่ไหนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ อำเภออะไรจังหวัดอะไรนะคะ มีงานงิ้วหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์นะคะทุกคน น้องกิ๋วเราก็ได้ยินเสียงหมอลำไม่ได้ค่ะ เธอก็บันเทิงค่ะ เต้นชอบมากน้องกิ๋วนะคะ จะบอกว่าไม่ได้แต่น้องกิ๋วแล้วค่ะ แม่ก้อยก็ชอบพ่อกุ้งก็ชอบค่ะ พี่โกกิพี่ไก่ชอบหมอลำกันหมดทุกคนเลย ก็เรียกว่าอยู่ในสายเลือดของคนอีสานกันเลยค่ะทุกคน มาโซนนี้ค่ะ ก็เป็นร้านอาหารค่ะ ตรงนี้พี่โกกิมาดูอะไรกันคะเนี่ย มาดูทาโกยากิค่ะ ตรงนี้ก็ลูกละห้าบาทค่ะทุกคน น่ากินมาก โอ้โห สวยมาก ก็ถือว่าปีนี้มีอาหารให้เลือกแบบหลากหลายมากค่ะทุกคนค่ะ ใครชอบอาหารสไตล์ไหนนะคะ มาได้เลยค่ะ ไทยจีนฝรั่งมีหมดเลยค่ะ อาหารทะเลก็มีค่ะ ของทอด โอ้โห เพียบเยอะมากค่ะ โอ้ ปีนี้แม่ก็ยอมรับเลยว่า แบบจัดงานได้ดีมากค่ะ ร้านอาหารมีแบบมีหลากหลายเลยค่ะทุกคน งานก็มีตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ในช่วงเช้าก็จะมีการรำถวายหลวงพ่อบรรเทาค่ะ โอ้เดินจนเหนื่อยแล้วค่ะ ก็ต้องหาอะไรหวานๆกินนะคะ สำหรับเด็กๆก็ต้องเป็นชาไข่มุกนะคะ ทุกคนค่ะ อ่าพี่โกกิแล้วก็น้องกิวก็จัดการเลยค่ะ
น้องกิ๋ว
ตักแล้วก็เติมนะคะ
โกกิ
ด้วย
ตำรวจเอก อาทิตย์ฉัตรชัย
ที่ท่านจะไปดูหมอลำก่อนก็ขอเรียนเชิญมาจกไขก่อนก็แล้วกันนะครับแม่
จบไขนะคะมาเสี่ยงโชคได้บุญด้วยได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะคะ
ได้บุญกุศลนะครับอันแรงกล้าเพราะว่าบุญกุศลที่ท่านได้มาร่วมกับทางกาชาดทุกสิ่งทุกอย่างก็จะน้อมกลับไปให้กับพี่น้องกาชาดอำเภอจัตุรัสของพวกเราที่ต้องดูแล
ได้อะไรได้อะไรพี่โกกิ
ยากไร้แล้วก็พี่น้องต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานของ
นี้นะคะเป็นวันแรกของงานเจ้าพ่อหลวงบรรเทาหรือว่างานงิ้วงานประจำปีของชาวอำเภอจัตุรัสนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เดินทางเข้ามาบริเวณงานแล้วนะคะเสียงที่พ่อแม่พี่น้องนะคะและพิธีกรทั้งสองอยู่บนเวทีนะคะนี่คือ
น้องกิ๋ว พี่โกกิ โกกิ อันนี้กันหน่อยคนน้อยคนน้อยค่ะพี่ปอย
So many Babylons, there is no paradox. How when you get right down to it, there is no orthodox. There are no rules and So many Babylons, there is no paradox. How when you get right down to it, there is no